สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่สวนวนิดาสวนดอกไม้ศรีสะเกษนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เสี้ยนฝรั่งก็ขึ้นเต็มที่แล้วนะครับ ซึ่งสวยงามมากๆนะครับ สำหรับพิกัดสวนนะครับ พิกัดสวนวนิดานะครับ ก็อยู่ที่ถนน 226 นะครับ บ้านกระบาตำบลโพนเขวาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เวลาที่เราจะมาเที่ยวที่สวนวนิดานะครับ ถ้าออกจากเมืองศรีสะเกษมานะครับ ให้ขับ รถออกจากเมืองศรีสะเกษด้วยถนน 226 มุ่งหน้าอำเภอกันทรารมนะครับ เมื่อขับเลย ปั๊มเชลนะครับ ปั๊มเชลถ้าออกจากเมืองศรีสะเกษปั๊มเชลจะอยู่ขวามือนะครับ สวนวนิดา ก็เลยปั๊มเชลมาสักประมาณ 1 กิโลเมตรอยู่ขวามือเหมือนกันนะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาที่ บางท่านก็อาจจะเรียกว่าบ้านดอนสั้นนะครับ แต่เป็นคุ้มกระบานะครับ หรือเรียกว่าบ้านกระบาเลยก็ได้นะครับ บ้านดอนสั้นคุ้มกระบาตำบลโพนเขวาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เลยปั๊มออกจากเมืองศรีสะเกษมาเลยปั๊มเชลมานะครับ ประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลย แล้วก็จะมีป้ายบอกมาสวนวนิดานะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปชม ความงามของดอกไม้ที่สวนวนิดานะครับ ดอกไม้ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือดอกเสี้ยนฝรั่งนะครับ คุณผู้ชม สวยงามมากๆนะครับเสี้ยนฝรั่งครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ ก็มี นักท่องเที่ยวมากัน ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็หนาตานะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านนี้กันนะครับ ว่ามีดอกไม้อะไรกันบ้างนะครับ ทางด้านนี้สวยงามมากๆครับดูครับ นี่คือสวนวนิดาสวนดอกไม้ศรีสะเกษนะครับ โอ้สวยงามครับ อันนี้เป็น ดอกอะไรนะครับ ผมก็ไม่สันทัดเหมือนกันไม่มีป้ายนะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็น ดอกน่าจะเป็นสร้อยไก่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เหมือนเคยเห็นป้ายอยู่นะครับ นี่ดอก อาจจะเป็นดอกไส้ไก่นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับ ที่นี่คือสวนวนิดาสวนดอกไม้ศรีสะเกษครับ วันนี้พาทุกท่านมาชม ความงามของ ดอกไม้นะครับ โอ้โห ข้างหน้านี้สีแดงสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านตามป้ายชื่อให้นะครับว่า ชื่อดอกอะไรนะครับ ทางด้านนี้สีแดงๆก็คือดอกไส้ไก่นะครับ สีแดงๆดอกไส้สร้อยไก่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นลิ้นมังกรนะครับ ฝั่งนี้เป็นดอกลิ้นมังกรนะครับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นักท่องเที่ยวมาก็หนาตานะครับ เห็นนักท่องเที่ยวมาโทษนะครับ นักท่องเที่ยวมาจากที่ไหนกันครับ
รัตนาค่ะสุรินทร์ค่ะ
อ๋ออำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
โอเค ยินดีต้อนรับสู่ศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ
นี่นักท่องเที่ยวมาจากอำเภอศรีรัตนะจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่คุณผู้ชมครับ อันนี้ดอกสร้อยไก่นะครับ ฝั่งนี้ ดอกสร้อยไก่
เขากับสุดคือกันล่ะเนาะ
โอ้สวยงามครับฝั่งนี้ลิ้นมังกรก็จะมีหลากหลายสีนะครับ ตรงนี้ลิ้นมังกรอันนี้สีชมพูนะครับ แล้วก็จะมีสีขาว แล้วก็มีสีเหลืองๆนะครับ เป็นลิ้นมังกรนะครับ เมื่อเดินมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสะพานนะครับ โอ้สวยงามครับ สะพานข้ามให้คนขึ้นไปชมวิวด้านบนนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ โอ้นี่ ดอกอะไรครับคุณผู้ชมใช่บานไม่รู้โรยหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่สันทัดในเรื่องดอกไม้จริง ๆ นะครับ คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นสะพานนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปบนสะพานว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขึ้นสะพาน วิวจะสวยหรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นสะพานตรงนี้ นี่ครับมีสะพานทางเดินให้ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปดูในมุมมองสูงๆครับนี่ครับขึ้นมาโอ้เมื่อขึ้นมาบนสะพานนะครับ เราก็จะได้เห็นดอกไม้ในมุมสูงๆนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ คุณผู้ชมดูครับ นี่คือสวนวนิดาสวนดอกไม้ศรีสะเกษนะครับ ก็เปิดตั้งแต่เช้าตรู่แล้วครับ ก็8 โมงก็น่าจะเข้าได้แล้วนะครับ ค่าเข้าผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 30 บาทนะครับ คุณผู้ชมครับก็เป็นสวนที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินลงแล้วก็ไปชมฝั่งทางด้านโน้นมาดูนี่ดอกอะไรครับ Blue Giant นะครับ สวยงามมากนะครับ Blue Giant สีออกม่วงๆนะครับ Blue Giant นะครับโอ้เดินเข้ามาในร่องสวนแบบนี้สวยงามจริงๆครับดูครับเขามีเก้าอี้เอาไว้ให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ คุณผู้ชมนี่มีเก้าอี้เอาไว้นั่งให้นักท่องเที่ยวมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆนะครับ โอ้ สวยงามจริง ๆ ครับคุณผู้ชม สวนวนิดา สวนดอกไม้ศรีสะเกษครับ ทางนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวผมจะไปนั่งร้านกาแฟนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรดื่มบ้างนะครับ นอกจากกาแฟนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปชมข้างบนนะครับ ร้านกาแฟครับ ข้างบนมีร้านกาแฟนะครับ นอกจากข้างล่างมีดอกไม้สวยๆ ข้างบนก็จะมีกาแฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มีกาแฟอร่อยอร่อยขออภัย เอากาแฟเย็นหนึ่งแก้วครับ มีอะไรครับที่อร่อยอร่อยครับกาแฟ
มีเอสเย็น
เอสเย็น อ่ะ เอาเอสเย็นนั่นแหละครับถ้างั้นก็เอาเอสเย็นนะครับเอาเอสเย็นแก้วหนึ่งครับ
เอสเย็นหนึ่ง
เอสเย็นหนึ่งนะครับ มีร้านกาแฟนะครับ คุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ ข้างล่างก็ชมดอกไม้ไปมานั่งชิลๆดื่มกาแฟชมดอกไม้ไปได้นะครับ ข้างบน ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ